สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงกาบ้า เพราะหลายคนบอกว่าหมอคะสารกาบ้าคืออะไรคะ ได้ยินมาเยอะเลยว่า เออช่วยบำรุงสมองพัฒนาสมองมันจริงไหม หมอจะมาพูดความรู้เรื่องเรื่องสารกาบ้านี้ให้ฟัง กาบ้าเนี่ยนะ ชื่อเต็มชื่อว่า gamma aminobutyric acid ยาวไหม จำไว้ว่ากาบ้าก็ได้ gamma aminobutyric acid เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งนะ ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทในสมองค่ะ เป็นตัวที่เหมือนส่งกระแสไฟฟ้าในสมอง รับส่งรับส่งกันอะสมองและเส้นประสาทต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ย ร่างกายเราสร้างได้เองได้นะ สมองเราอะร่างกายเราสร้างขึ้นมาได้เองไอสารกาบ้าเนี้ยสร้างจากไอกลูตาเมตอ่าชื่อกลูตาเมตมันผ่านขบวนการ decarboxylation แล้วก็ได้เป็นสารกาบ้ามาอืมซึ่งกาบ้าเนี่ยมีประโยชน์คือช่วยเรื่องแบบ calm down อะลดความวิตกกังวล ความเครียด งั้นคนที่เป็นแบบโรคซึมเศร้า panic ขี้กังวล ขี้กลัวไปหมด อ่า ก็คือกาบ้าในสมองคุณสร้างได้น้อย อ่า หรือไม่ก็แบบพวกอะไรนอนไม่หลับ หลับไม่ลึก อ่า การเรียนรู้ไม่ดี การศึกษาวิจัยของญี่ปุ่นนะ เขาบอกว่าช่วงสารกาบ้าเนี่ยช่วยปรับสมดุลในสมอง เขาให้เด็กที่สมองพิการเลยนะ แบบเป็นเด็กที่แบบมีความพิการทางสมองอะทานกาบ้า อ่า กลุ่มหนึ่งทานกาบ้า อีกกลุ่มหนึ่งไม่ทานกาบ้า แล้วก็มาดูไป พบว่าการเรียนรู้ความจำเหมือนกับเด็กกลุ่มพวกนี้มันเรียนรู้ได้ยากอยู่แล้วอะดีขึ้นอย่างชัดเจน ถ้าคนที่ได้สารกาบ้า ได้กาบ้าที่เพียงพอนะคะ แล้วก็แบบเหมือนกับมันได้ผ่อนคลายอะ สมองมันผ่อนคลายมันคลาย แล้วก็เพิ่มกระแสประสาทในการเรียนรู้อะ แล้วกาบ้าไม่ใช่แค่เน้นแต่เรื่องสมองนะ มันช่วยเรื่องเกี่ยวกับต้านอนุมูลอิสระด้วย มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งในอยู่ในกลุ่ม phenolic compound งั้นก็ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ อ่า กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ต้องเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วย ไม่ใช่แบบเน้นแต่เรื่องแบบสมองอย่างเดียวไง แล้วเขาบอกว่ามันช่วยเรื่องระบบต่อมไร้ท่อนะ ต่อมไร้ท่อคือตั้งแต่ pituitary ต่อมใต้สมองส่วนหน้า ต่อม เอ่อ หมวกไต adrenal gland ก็ช่วยหมด งั้นกาบ้านี่เป็นส่วนสำคัญที่สมองเราถึงสร้างได้เองไงนะคะ แต่ถ้าเกิดมันน้อยเกินไป มันคนมันสร้างได้น้อยเกินไป จะอายุมากขึ้นกินอาหารที่แบบโอ้โหไม่ช่วยมีกลูตาเมตให้กาบ้ามาสร้างได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือแบบยังไงก็ได้มันทำให้ร่างกายเกิดมีความเครียด วิตกกังวล ขี้กังวล ขี้ตื่นเต้นไปหมดเลยอะไรฉันก็กังวลไปหมด อันนี้พวกนี้กาบ้าน้อย ความผิดปกติทางอารมณ์ ฉันหงุดหงิดฉุนเฉียวนอนไม่หลับนอนไม่ลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเรียนรู้ไม่ได้คุณภาพ เอ่อมีการศึกษาวิจัยสองกลุ่มนะ เอากลุ่มหนึ่ง ได้กาบ้าอีกกลุ่มนึงไม่ได้กาบ้าแค่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะมาดูคลื่นสมองกันเขาพบว่า alpha wave ในคลื่นสมองกลุ่มที่ได้กาบ้าเนี่ยโอสูงขึ้นอย่างชัดเจนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเมื่อเทียบกับอีกกลุ่มนึงนะคะซึ่งกลุ่มไอ้ alpha wave ที่ที่สารกาบ้ามันไปผลิต alpha wave ในสมองเนี่ย มัน alpha wave นี่เป็นคลื่นแห่งการเรียนรู้เหมือนเรานั่งสมาธิได้นั่งสมาธิมันจะเป็น wave ช่วงแปดถึงสิบสามเฮิร์ตซ์ช่วงเนี้ยมันคือเป็นช่วงที่แบบ พระที่นั่งสมาธิที่แบบเฮ้ย สมัยรุ่นก่อนรุ่นพุทธกาลน่ะพระเอ่อพูดอะไรพระพุทธเจ้าพูดอะไรใครจำกันได้หมดเพราะเขามีสมาธิคลื่นสมองเขาไม่แบบโอ้ยลุกลิกลุกลิกลุกลิกอย่างนั้นคือเป็นคลื่น alpha wave คือแปดถึงสิบสามเฮิร์ตซ์เนี่ยค่ะความจำจะดีการเรียนรู้จะดีผ่อนคลาย งั้นหมอจะพูดว่าประโยชน์ของกาบ้าเด่นๆก็คือเจ็ดข้อ ข้อที่หนึ่งคือลดความวิตกกังวลลดโรคซึมเศร้าต่างๆ ข้อที่สองคือลดอารมณ์แปรปรวนของก่อนเมนจะมา ผู้หญิงก่อนเมนจะมาโหหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวน กาบ้าเลยค่ะ ช่วยลดภาวะ อารมณ์แปรปรวนซึมเศร้าหงุดหงิดพวกนี้ได้ ข้อที่สามคือช่วยเรื่องสมาธิเด็กที่สมาธิสั้นอยากจะฟื้นฟูความรู้ความจำกาบ้าค่ะช่วยนะคะแล้วก็ข้อที่สี่คือลดเรื่องการอักเสบในร่างกายเพราะเมื่อกี้หมอบอกแล้วว่ากาบ้าเป็นอะไรเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งก็ลดความเสื่อมของเซลล์ลดพวกระบบไขมันนี่เขาบอกมีการศึกษาว่ากาบ้าเนี่ยทำให้ แอล ดี แอล ลดลงไตรกลีเซอไรด์ลดลงและเพิ่ม เอช ดี แอล ด้วยนะเอองั้นคือลดพวกการมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอ่ะกลุ่ม phenolic compound อ่ะมันก็ทำให้ช่วยอะไรล่ะเรื่องระบบไขมันในร่างกายเรื่องความดันเออเขาบอกว่าให้กาบ้าวันละแค่แปดสิบมิลลิกรัมนะกับคนไปต่อเนื่องสองเดือนความดันจะลดลงอย่างชัดเจนมากคือมันช่วยลดการอักเสบอะของหลอดเลือดอะความดันมันเกิดจากหลอดเลือดอักเสบแข็งตัวใช่ไหมล่ะเออลดโรคอัลไซเมอร์พาร์กินสันเพราะมันจะไปลดการสะสมของอะมิลอยอะมิลอยด์ plaque พวกโปรตีนที่เป็นตะกรันต่างๆในสมองอันนี้ก็คือพวกกาบ้าช่วยแล้วไม่ใช่เรื่องสมองแค่อัลไซเมอร์พาร์กินสันนะช่วยเรื่องสมองเสื่อมคนละโรคกันนะคะ dementia สมองเสื่อมอะไรอย่างเนี้ยมันก็กาบ้าก็ช่วยลดอันนี้คือข้อที่ข้อที่สี่นะคือลดการอักเสบต่างๆในร่างกายข้อที่ห้าคือทำให้หลับลึกหลับได้คุณภาพหลับแล้วหลั่งถึง growth hormone การนอนมันมีหลายช่วงไงจะหลับได้ดีเนี่ยมันต้องถึง non-REM สามหมอเคยพูดไปแล้วมันจะมีเอ่อ non-REM sleep กับ REM sleep REM sleep นี่คือช่วงตากรอกช่วงฝันน่ะแต่ไอ้พวกช่วงที่ growth hormone หลั่งคือ non-REM สามเอองั้นกาบ้าทำให้ถึง non-REM สามกับ REM sleep อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราหลับได้ลึกได้คุณภาพ growth hormone หลั่งซ่อมแซมเซลล์นะคะอ่าก็คือปรับสมดุลของสารเคมีในสมองอะให้หลับได้มีคุณภาพยาวไปไม่ใช่ตื่นตึกตื่นกลางดึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วข้อที่หกก็ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน อ่า เขาบอกว่า เอ่อ ร่างกายเรามันจะมีการเกิดตายเกิดตายของเซลล์ใช่ไหม การตายของเซลล์โดยธรรมชาติมันจะมี apoptosis คือ อ่า ส่งไปให้เธอตายนะ ทำร้ายตัวเองเป็น apoptosis เซลล์ตายนะ แต่ถ้าเกิดคนเป็นมะเร็งเนี่ยจะควบคุมไอ้จุดนี้ไม่ได้ มันจะกระโจโตกระจายขยายได้เร็วเลย กาบ้าเนี่ยค่ะจะไปช่วยกระตุ้นการ apoptosis ของเซลล์ ลดการกระจายของมะเร็ง ลดการ growth ของมะเร็ง เพราะมันก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะคะ กระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วย ข้อที่เจ็ดคือช่วยทำงานของต่อมไร้ท่อ เมื่อกี้ที่หมอพูดไปแล้วว่าคือช่วยสมดุลของฮอร์โมน เขาบอกว่าช่วยกระตุ้นสาร lipotropic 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 พวกนี้มันจะทำให้ลดไขมันพอกตับ อ่า การเกิด เอ่อ กล้ามเนื้อแบบที่มันจะย้วยๆไม่กระชับ อะไรอย่างเงี้ย กาบ้าก็ช่วยได้ นี่ก็เป็นส่วนย่อยๆที่กาบ้าช่วยได้นะคะ เจ็ดข้อที่หมอหามาให้ ซึ่งหมอแนะนำกาบ้าตามธรรมชาติเลยค่ะ หา หากินอาหารตามธรรมชาติเลย เสริมกาบ้าในสมอง ร่างกายเราสร้างได้เองอยู่แล้ว บอกแล้วใช้กลูตาเมตมาสร้างผ่านขบวนการที่เมื่อกี้หมอพูด decarboxylation ก็เป็นกาบ้า งั้นอะไรเหรอคะ กาบ้าตามธรรมชาติ ชาเขียว ชาดำ ชาอูหลง ใบชาแห้งๆทั้งหลายมีกาบ้าหมดเลย อาหารหมักกิมจิโยเกิร์ต ธัญพืชต่างๆ จมูกข้าว ผักขม ผักป๊วยเล้ง ป๊วยเล้งนี่ราชาแห่งผักเนี่ยกินไปเลยค่ะ มีสารกาบ้า ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มะเขือเทศ ไอ้เมลอนน่ะ แตงเมลอนก็มีกาบ้าเยอะนะ เอ่อ ข้าวกล้อง ข้าวพวกข้าวที่ไม่ขัดสีต่างๆ โดยเฉพาะถั่วเพาะงอก เพาะงอกคือเพาะได้แบบประมาณสักสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองสามวันที่มันเพิ่งขึ้นมานิดๆ ช่วงนั้นกาบ้ากำลังสูงมาก มากกว่าถั่วที่แบบเรามากินถั่วเขียวต้มธรรมดาอะถั่วเขียวมันก็ได้กาบ้าระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดปล่อยมันเพาะงอกมันนิดนึงยังไม่ถึงขนาดเป็นถั่วงอกนะ ถั่วงอกมันยาวเกิน สารกาบ้าก็เริ่มลดลงแล้วช่วงที่แบบแค่ สองสาม วันนะคะ หมอเคยทำคลิปเรื่องถั่วเพาะงอกไปแล้ว อันนั้นกาบ้าสูงมาก หามาทานเลยค่ะ นะ ซึ่งปกติเนี่ยที่การศึกษาเนี่ย ที่กาบ้าแค่ แปดสิบ มิลลิกรัม คุณยังจะลดความดันได้แล้วอะ เออ ที่บอกแล้วต่อเนื่อง สอง เดือนมันลดความดัน แต่ถ้าเกิดช่วยเรื่องการนอนปรับสารในสมองอาจจะเป็นแบบ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม คือต้องกินกาบ้าเยอะหน่อย แต่บางคนบอกโหมานั่งกินถั่วเพาะงอก มันต้องดิบด้วยนะ ถ้าคุณเป็นถั่วเพาะงอกที่ไปต้มไปอะไรแล้วสารกาบ้าก็ไม่ไม่ work แล้ว อ่า ก็อาจจะต้องลำบากนิดนึงหลายคนก็แบบหากระจายหลากหลายค่ะ กินถั่วเพาะงอกอาทิตย์ละวันสองวัน อ่ะมากินชนิด อ่ะเบอร์รี่แทน กินกิมจิ กินชาเขียวตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย ช่วยหลากหลายให้ได้กาบ้าในสมองเพิ่มขึ้น หรือถ้าไม่สะดวกบีเบนของหมอเนี่ยค่ะ ไอ้ผลิตภัณฑ์บีเบนเนี่ยมีกาบ้าเลยนะ กาบ้าแบบในหนึ่งเม็ดแคปซูลของบีเบนเนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะ แต่ถ้าจะช่วยนอนหมอว่าต้องขอสองเม็ดค่ะ ก็คือใกล้ๆสามร้อย เพราะการศึกษาคือช่วยนอนเนี่ยคือสัก สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยเนี่ยช่วยหลับให้ดีหลับได้ลึกถึง non เรม sleep แต่ถ้าเกิดจะช่วยเรื่องอื่นๆ แค่ความดันไขมันต่างๆ ก็สัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมก็พอ แต่ในบีเบนของหมอเนี่ยกาบ้าเนี่ย มันสกัดจากข้าวบาเล่ญี่ปุ่นที่หมักด้วยนะ เป็น ferment ของข้าวบาเล่ญี่ปุ่น มันจะทำให้กาบ้าที่เพิ่มคุณภาพ เหมือนถั่วที่เราเพาะอย่างนั้นแหละ อ่า มันจะเพิ่มคุณภาพและบริสุทธิ์เข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็ในบีเบนยังมีอีกเยอะค่ะ มีพวกคาโมไมล์ เรารู้แล้วคาโมไมล์ช่วยผ่อนคลาย มีสาร apigenin ในคาโมไมล์ใช่ไหมช่วยทำให้แบบคุณภาพการนอนผ่อนคลายได้ดี คนนอนไม่หลับให้กินชาชาคาโมไมล์ ซึ่งมันตรงข้ามกับชาอื่นๆนะ ชาอื่นนี่กระตุ้น active ดีดา มีคาเฟอีน แต่คาโมไมล์ไม่มีคาเฟอีนค่ะ มีสาร น้ำมันหอมระเหยที่ทำให้หลับได้ลึกผ่อนคลาย และมีสาร apigenin นะ แล้วก็ใน ไอบีเบนยังมี tart cherry ซึ่งได้เมลาโทนินธรรมชาติ ไม่ได้กินเมลาโทนินสังเคราะห์ เป็นเมลาโทนินจาก tart cherry tart cherry นี่โอ้โห เป็นเชอร์รี่ที่จากอเมริกาที่เปรี้ยวมากๆ น้ำตาลต่ำมากๆ แต่ได้เมลาโทนินสูงนะคะ แล้วก็ได้มีในในบีเบนยังมีอะไรล่ะ L-theanine อันนี้เป็นสารสกัดจากชานะ ของหมอสกัดจากชาเขียว แต่เราไม่สกัด เราเอาแค่ L-theanine ออกมา เราไม่เอาคาเฟอีน ถ้าเรากินชาเขียวชงตอนเช้า ขอให้กินเช้าค่ะ มากินกลางคืนนี่นอนไม่หลับนะคะ แต่กินไอ้บีเบนนอนหลับ เพราะว่าเราเอา L-theanine เป็นสารสกัดจากชาเขียวมาอยู่ในบีเบน อันนี้ช่วยทำให้ขึ้นในสมองเป็น alpha wave แต่ GABA ก็เป็น alpha wave แล้วค่ะ GABA ของหมอนี่ กินสองเม็ดนี่สามร้อยมิลลิกรัมพอเลยอ่ะพอเลยนะคะ แล้วในบีเบนยังมีแมกนีเซียม มีวิตามิน บี ช่วยผ่อนคลายคลายเครียด แมกนีเซียมนี่ช่วยความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดตะคริวอีกตอนนอนละใช่ไหมแล้วก็ช่วยทำให้อะไรล่ะ เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด เรื่องสมอง เลือดไปเลี้ยงสมองเพิ่มขึ้น อ่า แล้วก็อะไรล่ะนี้จากพวกผักป๊วยเล้งนะ ป๊วยเล้งนี่เป็นราชาแห่งผักเลยไง ก็กินพวกมีแมกนีเซียม มี บี วิตามิน บี จากผักป๊วยเล้งนะคะ แล้วแคปซูลที่หมอใส่ก็เป็นแคปซูลจากพืชนะ เพราะหมอไม่ชอบสิ่งที่แบบโอ้โหเป็นเจลาตินสัตว์เป็นสารเคมี ก็คือแนะนำถ้ามีปัญหาก่อนนอน การนอนกินสองเม็ดเลยค่ะ สองเม็ดก่อนนอนไปเรื่อยๆ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์คุณจะเห็นผลว่าเฮ้ยทำไมหลับได้ลึกขึ้น แต่มันไม่ได้ช่วยเหมือนกับกินไปปุ๊บหลับปอกเป็นยานอนหลับไม่ใช่นะ มันทำให้อาจจะต้องกินก่อนของหมอนี่กินก่อนเกือบชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงอะแล้วพอตอนหลับไปก็ตื่นมาเช้าเลยได้คุณภาพการนอน การนอนได้ดีขึ้นอ่าแล้วผ่อนคลายคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ย ช่วยเรื่องจิตเวชต่างๆ แพนิค ซึมเศร้า ย้ำคิดย้ำทำ โรคเอ่อก่อนเมนจะมา โรคทางสมองต่างๆ ก็คือช่วยได้นะคะ หากาบ้ามาทานเลยค่ะ เป็นอาหารจากธรรมชาติก็ทานเลย แต่ถ้าเกิดของหมอก็ไม่ได้เป็นกาบ้าสังเคราะห์ที่เป็นขายกันว่าเป็นกาบ้ากินเป็นสารเคมี ไม่ใช่ค่ะ ของหมอเป็นจากข้าวบาเล่ญี่ปุ่น เออ ข้าวบาเล่ญี่ปุ่นแล้วหมักด้วย ด้วยแลคติกแบคทีเรียนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็มาพูดถึงคลิปเรื่องกาบ้าว่ามีประโยชน์นะ ให้เพื่อนๆหามาทานกันสารธรรมชาติก็ได้ หรือไม่สะดวกบีเบนก็ได้ค่ะ ติดต่อแอดมินมาได้ โอเคนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันค่ะ ทางหมอปุ้มทั้ง YouTube Facebook TikTok อะไรมีหมดเลย ไอ จี นะคะ อืม ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ